นายอรรถพร สิงหาวิชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในพิธีมอบทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์ ประจำปี 2562 พร้อมด้วยนายปรีชาเดชพันธ์ นางสรัญพัฒน์ประโมทกะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครสวรรค์ และหัวหน้าส่วนราชการ ณ ห้องรับรองศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์ สำหรับทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์แบ่งออกเป็น4ระดับดังนี้ ระดับอนุบาลและประถมศึกษาทุนละ 10,000 บาทต่อปี ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนปลาย และปวช คนละ 15,000 บาทต่อปี ระดับปวส ทุนละ 20,000 บาทต่อปี และระดับปริญญาตรี ปริญญาโท ทุนละ 30,000 บาทต่อปี ซึ่งจังหวัดนครสวรรค์ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผ่านทางมูลนิธิราชประชานุเคราะห์มอบทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์ให้แก่เด็กนักเรียน อันสืบเนื่องมาจากครอบครัวประสบอุทกภัย และนักเรียนที่มีผลการเรียนดีที่จบจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์รวม 8 ราย อัมพล จับสอนทิพย์ รายงาน